3. เทวิการกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระเวทิการกะเถระ พระเวทิการกะเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า 10. เมื่อพระผู้มีพระภาคผู้ทรงเป็นที่พึ่งของสัตว์โลก พระนามว่าปิยทัสสี ทรงเป็นผู้สูงสุดแห่งนรชน เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว ข้าพเจ้ามีจิตเลื่อมใส มีใจยินดี ได้กระทำแท่นสำหรับบูชาพระพุทธเจ้า 11. ข้าพเจ้าให้ประดับล้อมด้วยแก้วมณีแล้ว ได้กล่าวสรรเสริญพระพุทธเจ้าผู้สูงสุด ทำการฉลองแท่นสำหรับบูชาแล้ว ก็ได้สิ้นชีวิตลงณที่นั้นเอง 12. ข้าพเจ้าเกิดในกำเนิดใดๆคือจะเกิดเป็นเทวดาหรือมนุษย์ก็ตามในกำเนิดนั้นๆเทวดาทั้งหลายย่อมทรงแก้วมณีไว้ในอากาศ นี้เป็นผลแห่งบุญกรรม 13. ในกัปที่116นับจากกัปนี้ไป ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ32ชาติมีพระนามว่ามณีปภา มีพลานุภาพมาก 14. คุณวิเศษเหล่านี้คือ ปฏิสัมภิทา4วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่า ท่านพระ เวทิการกะเถระได้พาสิทธิคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ เวทิการกะเถราประธานที่3จบ